โอเคครับตอนนี้มีข้าวนะครับจากความช่วยเหลือ ของเอ่อคนใจดีนะครับคนใจดีมาช่วยพวกเราสงสารพวกเรามั้งเห็นพวกเราลำบากครับ นะครับผมนี่ย้ายมาแล้วจากจุดนู้น มาฝั่งนี้แล้ว ย้ายข้ามเขตสอนอด้วยนะครับจากสอนอดุสิตมาเป็นสอนอนางเลิ้ง นะครับเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเพียงแค่มีความช่วยเหลือ เอ่อให้เรารู้เอ่อสบายสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ เช่นว่ามีไฟฟ้าเนี่ยมีพัดลมตอนนี้เราก็สสบายแล้วเรื่องของโทรศัพท์เรื่องของอุปกรณ์การสื่อสารว่าเราจะมี เอ่อเอ่ออุปกรณ์ที่เอาไว้ชาร์จอ่าฮะชาร์จแบตชาร์จแบตเตอรี่ชาร์จอะไรสบายนะครับตอนนี้สบายแล้วข้างๆก็มีตำรวจอยู่ข้างๆเลยคราวนี้โอ้สบายยิ่งไปกันใหญ่ฮะ อยู่ข้างๆกรมหลวงชุมพรที่เป็นศาลกรมหลวงชุมพรนะครับ อ่ามีเด็กๆมาช่วยนะครับมีพี่ที่ขับรถมาส่งให้ นะฮะมีทั้ง ถังน้ำแข็งฮะกระติกน้ำแข็งใหญ่ในนั้นมีน้ำแข็งเต็มเลยนะครับเต็มเลย นะมีไฟมีหลอดไฟ มีความสว่าง นะครับนี่ก็มีข้าวด้วยฮะ ด้วยความใจดีนะครับมาช่วยพวกเราเอาข้าวมาเลี้ยงด้วย แล้วก็ถ้าเราอยู่กันตรงเนี้ยถ้าสังเกตเห็นนะฮะ มันจะมีอะไรบางอย่าง จะมีคนน่ะ ชาวบ้านแล้วก็ทุกคนเลยจะมาไหว้กรมหลวงชุมพรเขาก็จะเห็นพวกเราเข้าใจไหมฮะนะฮะพอหมุนกลับมานี่ เขาก็จะเห็นพวกเราตรงนี้เท่ากับเขาก็จะรู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นตรงนี้ ดีกว่าอยู่ตรงนั้นที่อับเป็นมุมอับนะครับและแม้แต่ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นที่ผมจะต้อง วิ่งไป ทางนู้น ตรงนู้นจะไปสู่ ตลาดโบเบ๊ ถนนเยาวราชนะครับไปตรงนู้นผมจะไปทำงานหาอะไรตรงนู้นทำตรงนู้น ผมวิ่งรถอยู่แถวนู้น เห็นฮะแม้แต่เส้นนี้ผมก็เท่ากับว่าได้เจอพวกพี่เขาทุกวันแน่นอนถ้าผมมา สบายผมด้วย โอเคครับนะฮะ มีข้าวกินด้วยกันอะไรด้วยกันเนี่ยนะมีทั้งโอทุกอย่างเลยดีไปหมด โอเคครับตอนนี้เริ่มจะรู้สึกบรรยากาศดีขึ้นอุ่นหนาฝาคั่ง เออเนี่ยพี่ตอนผมไลฟ์อ่ะ ไอพี่ปูนาก็บอกขอเข้ามาร่วมในในในวิดีโอตอนนี้พี่พี่พี่ติ๋วก็บอกขอร่วมทำไงอ่ะ
ก็กดรับเข้าไปดิ
อ๋อเหรอ
ไหน
ตอนนั้นเห็นกำลังคึกคืนกำลังจะฆ่ากันตายอยู่ตอนนั้นผมเลยไม่กดเข้ามากดเข้าไปแล้วอ่ะ มันขึ้นมาแล้วแต่กดไปแล้ว อ๋อ
พร้อมหรือเปล่าล่ะ
เซ็นเข้ากล้อง
อ่ะพี่ติ๋วรับหน่อยพี่ติ๋ว
อ่ะพี่ติ๋วรับเลยนะพี่ เข้าเข้ามาได้แล้วนะพี่นี่ฮะ มีพัดลม
ดูข้างบนนะดูข้างบนนะ พี่ติ๋วปฏิเสธ
ปฏิเสธ
พี่ติ๋วปฏิเสธเหรอพิมพ์มา
นะฮะ มีทั้งไฟ
ใครอยากเข้าเข้ามา
สบายเลย ข้าวข้าวเหลือเหลือด้วยเหลือเหลือ
ใช่ไหมครับ
เหลือเหลือ โอเค
นี่นี่เดี๋ยว
นี่เหรอ
นี่ครับนี่นี่
ขอขอขออนุญาตนะครับเพราะว่าจะโอนไปให้ร้านข้าวมันไก่เมื่อกี้
อ๋อได้ได้
พอดีว่าเงินไม่พอกันก็เลยออกของมาก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับขอบคุณมาก แต่ชอบสะใจเขาคนนี้ยิงถามอะไรใส่ แบะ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  พี่หมอเนี่ยพี่หมอไปย้ำอีกนะเดี๋ยวเดี๋ยวตอบไม่ตรงคำถามเขาถึงเขาถึงได้
กลายกลายเป็นว่าแกเป็นตัวตลกเลย
เออมันการการเป็นตลกเลยอ่ะ คลิปนั้นอ่ะ
แต่วันนั้นที่เขาอยู่ในห้องเขาก็พูดดีอยู่นะ วันที่สามสิบอ่ะ
นี่เขา
เขาพูดเหมือนเดิม
เขาพูดเหมือนเดิมทุกครั้ง
พูดเหมือนเดิมเขายกหลักหกข้อยกหลักแบบ
อืม
ของกฎหมาย
ชอบเนี่ย มันก็ได้อยู่แล้วอะครับ
มันก็ได้ก็บอกแล้วไงมันก็ได้อยู่แล้วป่ะครับ
มันได้เบิ้งอ่ะ
จริงๆอ่ะ เราพี่พี่ไม่ควรเนาะ คือคือเขาเป็นแบบผู้ใหญ่มาก
พี่พี่พี่ มีห้าร้อยพี่ห้าร้อย
หมายถึงว่าเอามีครับมีครับโอนไปที่ไหนครับ
โอเค คนที่ไทย
โอนไปให้เรา
ได้ที่
ตรงนี้เข้าบ้างดีกว่า เฮ้ยไหนไม่ทันไหนมาเนี่ย
อันนี้ขยะ
มันจะกลายเป็นสมัชชาไปแล้ว
ก็นี่ไงถึงบอกเป็นสมัชชาไป
โอ้มันเลยใครไม่มีข้าวกินมาม็อบเนี่ยมา
ก็เขาเคยโพสต์แล้วไงว่าคุณอดอยาก
แล้วถ้าใครไม่มีไม่มีข้าวนะครับตอนนี้นะข้าวจาก
เข้ากล่องมาอยู่แถวเนี้ยมา
นี่มีข้าวเยอะมากแบบ
ธนาคารหรือ
วันนี้ไม่มีไม่มีรายได้จริงๆนี่มาเอาข้าวไปได้นะตรงนี้เหลือเหลือเยอะมาก
ธนาคาร
นะฮะมีกลุ่มคนที่เขาออกจะใจดีมั้งเห็นใจพวกเรามั้ง เห็นเราแบบอยู่กันแบบลำบากลำบากเลยจัดมาให้ทุกอย่างเลยนะครับผม
ห้า สี่ศูนย์สอง
อันนี้
งั้นเดี๋ยวส่งข่าวในกลุ่มนะ
อันนี้
แปดศูนย์
ผมไปหาลูกกัน
โอเคครับไปเลยครับ
ใครยังคนส่งอ่ะ
ทิ้งทิ้งเด็กไว้ไม่ดีครับไปดูแลไปดูแลเด็กดีกว่า
ใครยังส่ง
สองแปดศูนย์
ไม่ต้อง
ก็ส่งมา
เดี๋ยวผมก็ต้อง
ซีเรียส
ในกลุ่ม
ไปเหมือนกัน
เดี๋ยวเราอยู่ในกลุ่มเราอยู่แล้วไงก็บอกว่าพรุ่งนี้กำหนดการเราทำอะไรบ้าง
อืม อ่า
ไม่ได้เจอนะ
แต่ควรจะได้ได้ข้อมูลจากทีมก่อน
โอ้
งั้นไปก่อนครับมาแล้วพี่ พี่หมอ
ครับครับเดี๋ยวดูในกลุ่มแล้วกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาอีก
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเปิ้ลสวัสดีครับ
ยังไม่ต้องประชุมแล้วพอละ
เรื่องประชุมพอก่อน
ไม่ไม่ใช่เดี๋ยวถ้าเราได้ข้อมูลแล้วเดี๋ยวเราจะคนที่มาต้องมา
แต่ว่า
น้ำ
ประชุม
อืม
แต่ถ้ายังข้อมูลไม่พอก็เดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะยังไง
น้ำอยู่ในลัง น้ำน้ำอยู่ในลังนะ
รังไหนท้ายรถอ่ะ
นั่นในลังแดง
ยังไงใส่ไว้นี่ก่อนให้รวมที่ทีเดียวเลย
เนี่ยใส่ถุงเนี่ยถุง
เอ้าจะปิวทำไมวะ กินข้าวหน่อยครับผม โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตปิดไลฟ์สดเลยนะหรือว่าจะจะไงต่อ พอดีเปิดแนะนำเขาหน่อยว่าเราย้ายมาแล้วแล้วก็ได้ข้าวได้น้ำไฟอะไรเออ
อืม มีน้ำที่หมอขึ้นมา
เออน้ำแข็งน้ำอะไรได้ได้หมด ตอนนี้เราสบายแล้ว
สบายแล้วครับ เรามีเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ
อืม
เราย้ายมาปะ
ผู้อุปถัมภ์
ย้ายมาประเทศนางเลิ้ง
ใครมาพี่หมอแบบกล้าชวนแล้วสมัยก่อนพี่หมอไม่กล้าชวน มานะครับ มีข้าวเต็มเลยลองคิดดูเดี๋ยว
<laughs>
กินได้หมด
เราย้ายมาประเทศนางเลิ้งแล้ว
นางเริงเลี้ยงดูกับเราดีครับ
ถ้าแบบไม่มีจริงๆนะถ้าไม่มีแบบวันนี้แบบหารายได้ไม่ค่อยไม่ค่อยได้จริงๆเนี่ย ถ้ามีโอกาสผ่านมาถ้าผ่านได้นะครับ ก็มาเลย หรือใครไม่มีจริงๆมีแค่ค่ารถไปกลับก็มาแล้วก็มาหยิบข้าวไปเอาไปเลย เอาเป็นเป็นถุงๆนี่เลยก็ได้ไม่เป็นไร
น้ำดื่มพอดีขวดกำลังกินเลยนะ
ใช่ไม่งั้นขวดใหญ่เราแม่งกินซ้ำไปซ้ำมา
กินทีเดียวทิ้ง
พี่เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมจะไปเอาเต็นท์
กินไม่หมด ครับ
เดี๋ยวผมจะไปเอาเต็นท์ใหญ่มาตั้งเป็นเต็นท์
แล้วเดี๋ยวน้องน้องก็จะเอา
ผมจะเอาเต็นท์นอนมานอนด้วย
ทำไมพี่หลบร้อนได้ไง
เอาเต็นท์มาให้ด้วยเพื่อมาเพิ่มปริมาณให้ดูเยอะขึ้น
ทำไมหลบร้อนในเต็นท์ได้
เพราะว่า
และอาจจะมีพวกเรามานอนกันครับน้องก็เลยบอกเดี๋ยวเอาเต็นท์มาให้
เนี่ย เรามี เรามีชาวจะนะเป็นโมเดลแล้วพี่ถ้าเราไม่ตั้งเต็นท์อ่ะ
อยู่ไม่ได้
ร้อน
ไม่มีที่หลบร้อน
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับ
ขอบคุณพี่มากครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะมีเต็นท์เพิ่มนะครับ ใครที่อยากจะมารู้สึกอึดอัดใจมากเลยอยากจะขอแบบระบายความรู้สึกตรงนี้ด้วยกันมาร่วม มาเลยครับมาเลย
แห่กันใหญ่เลยว่า
เออมาเลย
ดูแบบเออมันตลกดี
เพราะพี่บางคนที่มาด้วยความรู้สึกแบบมันมันสุดๆจริงๆอ่ะ
โห
เดือดร้อน
เหมือนพี่ผู้หญิงที่พากับสามีแกมาที่เป็นผู้ป่วย
แต่ผมจี้เวิร์กพอยต์อย่างเดียวที่จะขอเข้าประตูไม่ให้เข้า
ที่ถึงขนาดต้องเช่ารถรถแอมบูเลนซ์กันมา
เข้าประตูให้เขา
เออเวิร์กพอยต์เล่นตัวนี้พี่
เขามาตอนนั้นไงเขาไม่เห็นเราปาลูกโป่งไง
เขามีแต่ภาพนิ่ง
มาด้วยเลยเรามีสาธารณูปโภคครบครัน
เขามีแต่ภาพนิ่งพี่เขามีแต่ภาพนิ่งมาแล้วมาจมงาน
ไม่ได้ปาลูกโป่งไงปา
มีหน่อยเดียว
เราก็บอกว่าเราไปปาจรวดป่ะไปปาจรวดเราจรวด
แต่ว่าจรวดไม่เท่าไหร่เดี๋ยวผมจี้เนี่ยขอแลกบัตรเดี๋ยวคิดได้ไง ขอแลกบัตรตำรวจเลย แต่เราก็ไม่ขอแลกบัตรจริงๆเขาไม่ให้เราแลก
ห้าสิบเท่าไหร่
พี่หมออยากได้ผ้าดิบเอามาเอามาเขียนนะครับ
เปลี่ยนแล้วก็มาตรงนี้แล้วเวลาพี่หมอไปพวกหานายกอะไรพวกเนี้ยพี่หมอก็จะไปแปะหน้า
มีคนเขียนเป็นไหม
นี่ไง
โอเคงั้นเดี๋ยว
ได้ได้เดี๋ยวผมเขียนให้
เดี๋ยวผลิตมาสีมา
เดี๋ยวจัดผ้าสีกับ
มา
หน้าสี
แล้วพี่ก็ลงมือ
มากับกัน
ครับผม
ลงมือใช่เขาเป็นเขาเป็นศิลปิน
แล้วแปรง แปรงสองนิ้วเนาะ นิ้วครึ่งสองนิ้วเนาะ
ได้ครับเขียนได้อยู่
งั้นผมจัดมาให้
ครับขอบคุณพี่มากเลยครับ
ขอบพระคุณนะครับ
เราแปรงก่อนแล้วก็ตัดของจัด นอนพี่นอน
เอาเลยตามสบายเดี๋ยวผมค่อยขอกินเวลาหิว กินก่อนนอน ขอนอนเฉยๆพี่เอาเลยเอาเลยพี่ตามตามสบาย ผมขอเรื่องเดียวนั่นแหละ ผมขอเรื่องเดียวนะพี่ก่อนนะ ขอตอนเสด็จ
ขบวน
เรื่องเดียวโอเคพี่
เราไม่ยุ่งอยู่แล้วพี่ก็รู้อยู่พี่ไม่ยุ่งขบวนเสด็จ พี่ไม่ยุ่งขบวนเสด็จอยู่แล้ว
ไม่ต้องกลัวครับ รักสถาบันครับรักสถาบันไม่ต้องกลัวครับ
อ๋อบรรจงป่ะนางเลิงไม่ขออะไรไม่ต้องไปขออะไรเห็นป่ะ
ผมดูภาพ
ตำรวจแถวนี้มันสี
ก็วันนั้นพี่ผมโดนรวบอ่ะ
พาผมตากฝนเนี่ยผมจำได้เนี่ย ตากฝน ขบวนมาพอดีไปยืนตากฝนนะดูเลยแล้วพาเราเดินตากฝนด้วย
ก็วันนั้นที่ผมโดนรวบพี่หนอไม่อยู่ไงโดนไปสามคนเขาก็ไม่รู้จักกันเลย ไหนดูดูมันตรง
รันไปไหนแล้ว
มันออกอะไร
ไม่มันดูไม่ชัดว่ามันต้องไปดูรีรันน่ะเพราะบรรจงมันเพิ่งออกเลยเมื่อประมาณสี่สิบนาทีที่แล้วเนี่ย
ใช่ต้องต้องปล่อยมันรีรันออกมา
มันตรงอะไรมันตรง
บรรจงจงข่าว
มันจงจงข่าวไง
ต้องไปดูช่อง Workpoint อ่ะพี่มันจะต้องมีข่าวในยูทูบอ่ะ
ตอนนี้กำลังไล่เช็คข่าวอยู่ว่าเราไปอยู่สื่อที่ไหน
เขามา
ไอ้พวกนี้มันถ่ายมาจากหน้าจอ
บ้าง
จริงๆอ่ะคนที่ตอบพี่คนแรกคือเวิร์กพอยต์แต่เขาดันมาสาย
ทีวี
กำลังไล่ไล่ไล่เช็คดูว่า
เมื่อวานน่ะถ้า
สื่อสื่อที่ไหนออกให้เรานะครับ
ส่งได้ตอนแบบยังไม่ยังยังประมาณอย่างที่พี่บอกอ่ะ ว่ากี่โมงนะหกโมงครึ่งต้องส่ง
ว่าเราสำเร็จสำเร็จเป็นในขั้นไหนอย่างเงี้ย
คนมันจะเห็นข้อความพี่เยอะกว่านี้
ว่าผมก็ไปหาคือเราดูดูจากถ่ายหน้าทีวีไม่ได้แม่ง
ช้าเรียกว่า อะไรบอล ไม่ใช่บอล มันว่าเป็นการพนัน นี่
ก็ถือว่าวิวสวยนะครับ
ขายอยู่เนี่ย
ข้างๆเป็นคลองด้วยจุดเดียวกับที่จะนะเขาอยู่ครับ
ขอเป็นวันหนึ่งแล้วออกไปสู่กู
เอาพี่ไม่ได้ไปด้วยเหรอ
โลนึงอ่ะ ไม่ได้เอาไปด้วย
เอาไว้อยู่ไหนวะ
อะไร
แล้วพี่หมอตังค์เด้อบิวหายแล้ว
ตั้งตั้งเก็บตังค์ ช่องไหนว่ามันถ่ายพี่ตอนที่พี่เหวี่ยงอ่ะ
ทุกอันแหละมันเป็นภาพที่แบบ คือพี่อ่ะพี่รู้เลยว่าภาพมันจะสวยเข้าใจป่ะ
เหวี่ยง
ใช่ก็มึงมาจับกูไงกู
กูจับ
กูจับกูกูเอาติดมึงนะ
แล้วแล้วกล้องนะ
ผม
บอกแล้วมาจับกู
ผมนะผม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 
ผมเห็นอยู่
ผมมาห่วงอย่างเดียวเลย
มันอยู่ในข่าวนะ
ที่เขากระโดดลงรถอ่ะ พวกเขาชิบหายแล้วเขาลงรถถ้าเกิดผิดพลาดเราหัวปักเลยโอ้ยคนตัวใหญ่ด้วยนะ
อย่ามาจับกูนะ
ดีแกยังผิว
ไปอย่างของไปหงเนี่ย
ดีแกยังผิวไอ้ภาพโดดลงรถก็มีภาพภาพนิ่ง นี่มันคือมันรันดูไม่ได้ไงพี่มันหลายคนไงมันกระแทกเข้ามา
แต่แต่แต่พี่ขำอะไรรู้ว่าขำขำที่กัดแขนมันอ่ะ แล้วมันก็แล้วมันก็เจ็บนะเว้ยมันเจ็บเพราะว่าพี่กัดแบบพี่กัดไม่ยั้งพี่แบบพี่พี่พี่ขำแบบ
แล้วตากล้อง
มันมัน มันก็แบบมันมันมันก็ทำกับพี่นะแต่มันใช้มือทำไงมันจะมาสู้แบบเรากัดมันไม่ได้หรือว่า พี่กัดแขนมันเลยนะ
พอข้อมือพอข้อมือเขาไง
ใช่มันมันอย่างนี้ใช่ไหมกูก็บอกกูกัดนะกูกัดมึงปล่อยนะมึงไม่มึงไม่ปล่อยกูกัดหน่อย
<laughs>
ถ้าไม่มีถ้าไม่มีนักข่าวมันคงแบบบ้องพี่เราอะเชื่อป่ะ
โดน
เออ ถ้าไม่มีนักข่าวมันต้องบ้องเราแน่เลยอะ
เดี๋ยวขอพักไลฟ์ก่อนครับกินข้าว